อ่านะคะต่อนะคะเรามาดูกันในเรื่องของอีกนิดนึงค่ะค่าลดหย่อนเกือบจะตัวสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นในเรื่องของบริจาคให้แก่พรรคการเมืองอันนี้บริจาคได้ตามจริงเลยนะคะแต่ไม่เกินหมื่นและอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นเงินบริจาค ที่เราไปบริจาคให้แก่พวกสาธารณกุศลหรือใดๆก็ตามอันนี้หักได้ตามที่จ่ายจริงก็จริงนะคะแต่ว่าต้องไม่เกินร้อยละสิบของเงินได้พึงประเมินหลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะที่อาจารย์เอามาใส่ไว้ให้ดูเพื่อให้พวกเราเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมตามนะคะหลังจากนั้นเราไปดูกรณีศึกษากันเลยดีกว่าค่ะทุกคนอย่างเช่นนะคะในกุลบุรุษเนี่ยมีสถานภาพโสดไม่มีคู่สมรสไม่มีบุตรนะคะมีรายได้จากการขายของออนไลน์ปีละล้านแล้วเขาก็เลยเลือกหักค่าใช้จ่ายตามเหมาเพราะว่าเขาอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาขี้เกียจเก็บบิลไว้อะไรเงี้ยเขาเลยเลือกหักเหมานะคะ ดังนั้นวิธีการวิเคราะห์โจทย์ของอาจารย์ก็คือเขาโสดใช่ไหมคะเขาก็เลยหักค่าใช้จ่ายตัวเองเนี่ยได้ หกหมื่น หักขอโทษค่ะหักลดหย่อนได้ หกหมื่น แล้วก็เขามีการไปบริจาคให้กับเพื่อการศึกษาเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ให้แก่โรงเรียนรัฐ อ่าเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งบอกไปว่าเป็นการบริจาคสองเท่าจำได้ไหมคะที่อาจารย์พูดไปก่อนคลิปก่อนหน้านี้หากเป็นการบริจาคสองเท่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณสองก็กลายเป็น สามหมื่น วิธีการคำนวณทำยังไงนะคะมาค่ะ อาจารย์ก็เอาเลยเงินได้จากการขายของออนไลน์หนึ่งล้านตั้งหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาหกสิบก็คือ หกแสน นะคะหลังจากนั้นเหลือ สี่แสน เอามาหักกับค่าลดหย่อนตนเองได้ หกหมื่น ก็จะเหลือ สามแสนสี่หมื่น ถูกไหมคะหลังจากนั้นเอามาหักกับเงินบริจาคได้ สามหมื่น ซึ่งเราต้องคำนวณด้วยนะคะว่า สามหมื่น เนี้ยต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสนสี่หมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสนสี่หมื่น คือ สามหมื่นสี่หมื่น ซึ่ง สามหมื่น นี้ไม่เกินเราก็เลยเอา สามหมื่น เนี้ยมาหักออกกับ สามแสนสี่หมื่น ได้เลยก็เลยเหลือเงินได้สุทธิ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนี้ดันทำไมคะทุกคนเราได้รับการยกเว้นไปแล้ว แสนห้า แสดงว่า แสนห้า นั้นน่ะตัดออกไปก็จะเหลือในส่วนของ แสนห้า ถึง สามแสน อันนี้คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ หนึ่งหมื่น ที่เกินมานะคะจะไปตกในช่อง สามแสน ถึง ห้าแสน อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าในกุลบุรุษเนี่ย ต้องเสียภาษีอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเห็นไหมคะ แปดพันห้าร้อย เกิดจาก แสนห้า คูณศูนย์ก่อนอันแรกแล้วก็มา แสนห้า คูณห้าแล้วก็มา หนึ่งหมื่น นะคะคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วนะคะยอดก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่น เป็นตัวตั้งต้น เสียภาษี แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นภาษีเมื่อเรารู้เรื่องของภาษีสิ้นปีแล้วก็จะเป็นภาษีครึ่งปีก็แค่ตัดทอนเอามาคูณแค่หกเดือนพอค่ะถ้าเป็นภาษีครึ่งปีแต่ภาษีสิ้นปีมันต้องคูณด้วยสิบสองนะคะ ลักษณะการหักเหมือนกันเลยค่ะเอาเงินได้พึงประเมินคูณหกเดือนหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนหักเงินบริจาคแต่ต้องเป็นการบริจาคในช่วงหกเดือนแรกเท่านั้นนะคะหักออกมาเหลือเท่าไหร่ก็จะออกมาเป็นเงินได้สุทธิคูณกับอัตราภาษีก็จะออกมาเป็นภาษีครึ่งปี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะภาษีสิ้นปีกับภาษีภาษีสิ้นปีเอามาตั้งก่อนแล้วเราเคยเสียภาษีครึ่งปีไปแล้วให้เอาครึ่งปีมาหักออกได้การที่เราจะเสียภาษีครึ่งปีได้นะคะ คุณจะต้องมีเราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยจะต้องมีเงินได้พึงประเมินประเภทที่สี่สิบวงเล็บห้า หก เจ็ด แปดถ้าเรามีเงินเดือนอย่างเดียวไม่ต้องยื่นครึ่งปีแต่ถ้ากรณีที่เรามีการให้เช่านะคะรับเหมาก่อสร้างวิชาชีพอิสระหรือขายของออนไลน์พวกนี้นะคะ เปิดกิจการส่วนตัวอะไรพวกนี้ต้องยื่นครึ่งปีด้วยนะตามเกณฑ์ที่อาจารย์ก็ได้แสดงโชว์มาไว้นะคะ หลังจากนั้นเราไปลองดูกรณีครึ่งปีก็จะคล้ายๆกันค่ะเมื่อกี้นี้มันเป็นสิ้นปีใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบครึ่งปีดู อาอาจารย์ก็เอามาใส่ให้เลยค่ะครึ่งปีคูณด้วยหกเดือนก็หนึ่งแสนเนาะเดือนละแสนก็จะได้อยู่หกแสน หกแสนหัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหักค่าใช้จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สามแสนหกหมื่น เหลือเป็นเงินได้ สองแสนสี่หมื่น หักค่าลดหย่อนอีก สามหมื่น นะคะหักค่าลดหย่อนตนเองจากเมื่อก่อนเนี้ยตนเองถ้าเป็นแบบภาษีสิ้นปีมันหักได้ หกหมื่น ถูกไหมคะแต่พอมาเป็นภาษีครึ่งปีมันจะเหลือแค่ครึ่งเดียวก็คือได้แค่ สามหมื่น อาจารย์ก็ สองแสนสี่หมื่น ลบ สามหมื่น ก็จะเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่น ซึ่ง สองแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยค่ะที่เราจะไปเสียภาษีเป็นเงินได้สุทธิแสนห้าแรกอ่ะเราก็ได้รับการยกเว้นไปแล้วเราก็เลยมาเสียอีกในส่วนของ หกหมื่น หกหมื่น ก็เอามาคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะนายกุลบุรุษก็จะเสียภาษีครึ่งปีไป สามพัน บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจารย์ก็อยากจะมาขอฝากทิ้งท้ายไว้นะคะก่อนที่เราจะจบกันด้วยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็จะเป็นในเรื่องของว่าเอ๊ะเราต้องไปยื่นภาษีกันที่ไหนเขาต้องชำระกันผ่านอะไรนี่ค่ะทุกคนเรามาดูกัน การยื่นแบบแสดงรายการเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปถึงที่กรมสรรพากรแล้วค่ะเรายื่นผ่านระบบ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนั่นก็คือระบบกรมสรรพากรนั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วลักษณะวิธีการยื่นหรือเวลาการยื่นระยะเวลาในการยื่นทำยังไงอย่างถ้าเป็นภงดเก้าสิบนะคะเราจะเรียกว่าหากตัวเราเองเนี่ยค่ะมีเงินได้พึงประเมินทุกประเภทเลยอาจารย์มีทั้งสี่สิบวงเล็บหนึ่งมีเงินเดือนด้วยมีสี่สิบวงเล็บหกที่เป็นวิชาชีพอิสระด้วยอาจารย์ต้องยื่นสี่อาจารย์ต้องยื่นชื่อว่าภงดเก้าสิบยื่นภายในมกราและมีนาถึงมีนาคมนะคะมกราถึงมีนาคมในปีถัดไปนั่นหมายความว่าถ้าปีนี้เป็นปีหกเจ็ดอาจารย์ต้องรอไปยื่นมกราคมถึงมีนาคมปีหกแปด นะคะเราจะรอสรุปเงินได้ทั้งทั้งทั้งปีหกเจ็ดนี้ก่อนว่าเราได้มีเงินได้เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปเสียภาษี นะคะ ส่วนถ้าเรามีแค่เงินได้สี่สิบวงเล็บหนึ่งหรือเงินเดือนอย่างเดียวอ่าถ้าทุกคนไม่มีสี่สิบวงเล็บอื่นนะคะมีแค่เงินเดือนอย่างเดียวอันนี้ยื่นภงดเก้าสิบเอ็ดยื่นในเวลาเดียวกันนะคะมกราถึงมีนาคมของปีถัดไป ส่วนถ้าเป็นอีกนิดนึงค่ะถ้าเป็น ภาษีครึ่งปีเขาก็จะยื่นกันนะคะเนี่ยอาจารย์เขียนมาไว้ให้ถ้าเป็นภาษีครึ่งปีเราจะยื่นในนามของภงดเก้าสิบสี่ ในกรณีที่เรามีเงินได้พึงประเมินสี่สิบวงเล็บห้าถึงแปดนะคะถ้ามีแค่หนึ่งอย่างเดียวหรือมีเงินเดือนอย่างเดียวไม่ต้องยื่นครึ่งปี เราจะยื่นยังไงยื่นในเวลาไหนยื่นในเดือนกรกฎาถึงเดือนกันยาของปีนั้นๆอย่างเช่นเขารู้แล้วว่าเราเนี่ยในหกเดือนแรก มกราถึงมิถุนาเนี่ยเรามีเงินได้เท่าไหร่เราก็เตรียมมายื่นในเดือนกรกฎานั่นเองนี่คือภาษีครึ่งปีนะคะ ต่อมาค่ะที่เมื่อกี้อาจารย์บอกไปว่า ถ้าเราไม่อยากยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็อยากจะไปยื่นที่กรมสรรพากรก็ไปที่สรรพากรที่พื้นที่ที่เราอยู่อาศัยนะคะหรือจะไปชำระผ่านธนาคารหรือจะยื่นภาษีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ก็ตามลิงก์ที่อาจารย์บอกนี้ได้เลยนะคะ การชำระภาษีมีชำระแบบอะไร ถ้าเป็นอาจารย์ที่อาจารย์แนะนำก็คือชำระผ่าน คิว อาร์ Code เลยค่ะพอเรากดยื่นในระบบอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าชำระภาษีเราก็กด คิว อาร์ Code มันก็จะขึ้น คิว อาร์ Code แล้วเราก็เปิดแอปนะคะเปิดแอปธนาคารแล้วก็โอนภาษีไปได้เลยเขาจะขึ้นลิงก์โดยใช้เลขรหัสบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ ส่วนถ้าเราอยากจะไปเสียภาษีด้วยตัวเองที่กรมสรรพากรอันนั้นไปเสียเป็นเงินสดนะคะ นี่อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาให้ดูตอนที่อาจารย์กดในผ่านระบบ e-filing เห็นไหมคะอาจารย์ก็เขาจะขึ้นยอดเงินมาพร้อมกับขึ้นชื่อตัวอาจารย์มาเพื่อยืนยันว่าปุณภาสอนดาเนี่ยได้เสียภาษีแล้วนะเห็นไหมคะ e-filing ก็คือเป็นระบบของกรมสรรพากรจริงๆกรมสรรพากรจะขึ้นต้นด้วย อาร์ ดี แต่ e-filing เนี้ยเป็นระบบของการกรอกภาษี นะคะเนี่ยค่ะตามภาษีที่เราจ่ายอาจารย์จ่ายด้วยแอปไหนมันก็จะขึ้นโชว์แล้วมันก็เงินของเราจะผ่านไปที่กรมสรรพากรโดยผ่านจากเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ อีกนิดนึงนะคะทิ้งท้ายระวังการโดน เราต้องระวังการโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังทำไมล่ะอาจารย์ก็เป็นพวกที่อาจจะหากเราลืมลืมชำระภาษีหรือชำระนะแต่ดันชำระไม่ครบหรือมีการซ่อน ซ่อนรายได้บางอะไรแล้วเขาไปตรวจเจอในภายหลังอันนี้นะคะก็อาจจะต้องโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังด้วย นะคะแล้วเขาวิธีการที่เขาตรวจสอบเขาทำยังไงล่ะอาจารย์เขาอาจจะออกตรวจ สมมุติว่า ร้านเราเป็นร้านขายของจุดๆๆละกันของอะไรก็ตามนะคะเขาเห็นแล้วว่าเราอ่ะน่าจะขายของดีแต่ทำไมเราเสียภาษีน้อยจังนะเขาอาจจะใช้วิธีการออกมาตรวจเยี่ยมหรือมานับสต็อกสินค้าหรือการใช้ตรวจสอบใบกำกับภาษี เวลาที่เราไปซื้อสินค้าเอามาวางขายในหน้าร้านเราเนี่ยพวกนี้เราก็ต้องมีใบกำกับภาษีถูกไหมคะเราต้องมีการ ถ่ายใบเราต้องมีใบเสร็จเรียงไว้ให้เขา เรียงไว้บ้างแหละเพื่อที่จะทำบัญชีส่วนตัวของร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องมาขอยืนยันนะคะมาขอมาขอรบกวนขอดูใบเสร็จใบกำกับจากสิ่งที่เราซื้อว่าสิ่งที่เราซื้อเนี่ยมันตรงกันกับยอดที่เราเนี่ยยื่นไปในระบบภาษีไหมนะคะอันที่สี่การตรวจคืนภาษีบางคนนะคะก็ใช้วิธีหาทางลัดเอ๊ะฉันยื่นภาษีไปแต่ว่าฉันอยากจะได้คืนภาษี ก็เลยใส่ เวลาที่เราตรวจคืนภาษีก็คือเราบอกไปว่าเรามีรายได้เท่านี้และเราอ่ะเคยมีการถูกหักหน้าที่จ่ายเคยมีสิ่งที่เราต้องเสียไปมากมายหรือมีการหักลดหย่อนนู่นนั่นนี่ได้เต็มไปหมดเลยปรากฏว่าสิ่งที่เราหักไปเนี่ยค่ะ มันดันมันเกินกว่าที่เราควรจะต้องจ่าย ภาษีเขาก็จะคืนภาษีมาให้เรานึกภาพออกไหมคะว่าเราจ่ายไปสมมตินะคะเราจ่ายก่อนหน้านี้เราจ่ายภาษี หักหน้าที่จ่ายไป สามหมื่น แต่พอเรามาคำนวณตอนสิ้นปีเฮ้ยเราต้องจ่ายแค่จริงๆแค่ สองหมื่น เองแสดงว่าเราเคยจ่ายให้เขาไปก่อนแล้ว สามหมื่น บาท แล้วเราต้องมาจ่ายภาษีสิ้นปีจริงๆเพียงสองแสดงว่าเราจ่ายเกินไปเท่าไหร่คะจ่ายเกินไป หนึ่งหมื่น ถูกไหมคะ บางคนก็เลยมาขอคืนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้อารมณ์เป็นแบบนี้แต่ทุกครั้งนะคะที่เรายื่นขอคืนโดนตรวจโดนตรวจสอบแน่ๆค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็ เอาไว้ไปเจอกันในหัวข้อถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ